สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันนะครับผม คลิปนี้นะครับยังอยู่กับเกม Final Fantasy 7 First Soldier นะครับ แต่ว่าครั้งนี้ จะเป็นคลิปรีเมคนิดนึง โดยเฉพาะเรื่องของการรีวิวหลังเล่นนะครับ ก่อนอื่นขอพูดอย่างนี้ก่อนละกันนะครับว่า ครั้งนี้ผมจะมารีวิวหลังเล่นใหม่อีกครั้งนะครับผม แต่ว่า หลังจากที่ผมเล่นไปหลายแมตช์แล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีในช่วงรีวิวละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องตรงนี้กันก่อนนะครับผมก็ในวันที่ผมถ่ายทำคลิปนี้นะครับ จะมีอีเวนท์ที่ collabo กับ Final Fantasy 7 ต้นฉบับนะครับผม คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าปีนี้ครบรอบ 25 ปี Final Fantasy 7 เสร็จแล้วทีเนี้ย มันก็จะมี collabo กับ Final 7 ต้นฉบับเนี่ย โดยที่คุณผู้ชมจะได้ costume ที่เป็นชุดตัวละครพิกเซลแบบนี้ครับผม ซึ่งวิธีการได้โดยเบื้องต้นนะครับ ก็คือให้ไปที่ร้านนะครับผมนี่ฮะ ก่อนอื่นขอนอกเรื่องว่าตอนเนี้ยFinal 7 First Soldier เนี่ย support ภาษาไทยละ นี่ฮะคุณผู้ชมก็ผมก็จะได้ชุดเป็นชุดนี่มาฮะเนี่ยผมได้ชุด Aerith มา แล้วก็มีชุดคลาวชุดแบลเลตอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนทรงของโจโกโบเป็นทรงเดียวกับใน Final 7 ต้นฉบับด้วยนะครับผมประมาณนี้ครับนี่แต่เบื้องต้นเนี่ยก่อนที่ผมจะถ่ายทำคลิปนี้ผมกาชาด้วยตั๋วสีแดงได้แหละครับผมแล้วได้ชุด Aerith มานี่แหละครับโอเค วิธีการได้ตั๋วสีแดงมาไม่ยากเลยครับคุณผู้ชมไปดูที่ challenge ประจำวันเลย มันจะมีวิธีได้ครับผมเอาประมาณนี้ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลุยในฉากกันเลยครับผม เบื้องต้นจะบอกคุณผู้ชมว่า ในฉากเนี่ยเราจะได้เจอกับศัตรูอยู่ 2 ตัว นั่นก็คือที่เป็นทหารชินละ ชุดสีฟ้าแล้วก็ตัวของกาสกอร์เปียนที่เป็นหุ่นยนต์แมงป่องสีแดงที่ปรากฏเป็นบอสตัวแรกใน Final Fantasy 7 นะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเข้าฉากกันเลย เราจะเล่นสักแมตช์หนึ่งให้คุณผู้ชมดูนะครับ ด้วยชุดของ Aerith นี่แหละครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเข้ามาที่ฉากสนามรบในเกม Final 7 First Soldier แล้วนะครับผมอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้เรามาเล่นจริง ๆ แล้วนะครับผมซึ่งคราวที่แล้วเอาจริง ๆ ก็เล่นจริงนี่แหละ แต่ว่า มันเล่นได้แป๊บเดียวเนื่องจากว่า เขาเรียกเดีย คือเซิร์ฟเวอร์มันดันล่มอ่ะ ก็เลยไม่สามารถจะเล่นจริงให้คุณผู้ชมดูได้ คือเอาจริง ๆ แล้วผมตั้งใจว่าจะเล่นจริงให้คุณผู้ชมดูสักแมตช์หนึ่งแล้วก็จะรีวิวเลย แต่เอาเป็นว่าครั้งนี้ก็เป็นคลิปรีเมคเนาะผมจะมาเล่นจริงแล้วก็รีวิว เสร็จแล้วทีนี้ระหว่างนี้ก็จะพูดถึงอีเวนท์ที่ collabo กับ Final 7 ต้นฉบับด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้พูดไปแล้วเรื่องอีเวนต์ collabo กับ Final 7 ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเจอทหารชินละ 3 คนนั้นหรือเปล่าเนาะเนี่ยเจอแล้วครับคุณผู้ชมพอดีเลย เนี่ยเมื่อกี้ผมกำลังจะพูดถึงทหารชินละแล้วมาละ คือกติกาเกมนี้ง่ายๆคุณผู้ชมต้องรีบเข้าไปที่วงกลมนี่แหละครับผมถ้าไม่รีบเข้าวงกลมแล้วเนี่ยจะโดนไอ้หมอกสีเขียวเนี่ย จัดการทำให้ damage ลดได้ครับผม แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับโดยเฉพาะแมงป่องสีแดงมันไม่ใช่ว่าจะปรากฏมาเสมอนะครับมันจะปรากฏแบบไม่ค่อยแน่นอนด้วยคุณผู้ชม นี่ฮะเราจะโจมตีทหารชินละ3คนแล้วคุณผู้ชมคือถ้าคุณผู้ชมดูใครเคยเล่น Final 7 รีตัวต้นฉบับมาก่อนเนี่ยคงจะ get นะครับนี่ฮะมันจะเป็นทรงอย่างนี้เลยเสร็จแล้วทีเนี้ยแล้วเวลาตายเนี่ยโคตรเจ๋งอ่ะเมื่อกี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นไปแล้วนี่เหมือนด้วยอ่ะตายแบบจิ้วอย่างเงี้ยไปเลยอ่ะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมีใครยิงมาวะเนี่ยเฮ้ยอ๋อสลักเลมาครับไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมไปจัดการ monster ก่อน เนี่ยคือจะบอกคุณผู้ชมว่าระหว่างทางอย่างที่บอกไปฮะในตอนนั้นเนี่ยมันจะมี monster ด้วยเดี๋ยวคราวนี้มาลุยจริงแล้วครับซึ่งพอจัดการปุ๊บเนี่ยก็จะได้ item แล้วก็เป็นสะสมเลเวลไปด้วยครับผม มาแล้วครับคุณผู้ชมคู่ต่อสู้ที่เราจะสู้ฮะแต่เบื้องต้นตอนนี้คือผมไม่มี KO อะฮะคือจะบอกเคล็ดลับง่ายๆเลยคือถ้าคุณผู้ชมมีคาถาน้ำแข็งกับ KO เนาะตัวเคลียร์นะฮะคุณผู้ชมเอ้ยสบายเลยแหละคือ มันจะสู้กับพวกคู่ต่อสู้กับ monster บางตัวได้ง่ายเลยอะ เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องจัดการอีกคู่ต่อสู้อีกคนหนึ่งก่อนไม่รู้อยู่ไหนเนาะ อ้าวหายไปแล้วคุณผู้ชม นั่นมั้งโอเค เนี่ยบางตัวก็ชอบวิ่งอะแล้วแบบดูไม่ค่อยรู้เรื่องอะ เนี่ยฮะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืนละ อ้าวเดี๋ยวกดผิดมันกดมาติดฮะอ้าวเฮ้ยงานเข้าแล้วแป๊บหนึ่ง โอ้โหตายแล้วมันดันมาเจอศัตรูนี่อีกดูซิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าตายค่อยลองหา หุ่นยนต์แมงป่องสีแดงอีกทีละกัน เนี่ยมาแล้วครับ ไม่รู้มันจะใช้ปืนหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าโดนปืนเนี่ยอาจจะแพ้เลยเนี่ย นี่เรียบร้อยแล้วโอ้โหคุณผู้ชมครับเส้นยาแดงผ่าแปดนะเนี่ย อ้าวเนี่ยฮะถ้าเวลาตายปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถมาเก็บได้เลยนี่ประมาณนี้แต่ว่าประเด็นคือตอนเนี้ย โอเคต้องรีบเข้าไปที่วงกลมก่อนละแล้วก็ต้องรีบหา potion ให้เจอด้วยไม่งั้น ไม่รู้เหมือนกันว่าคู่ต่อสู้มันจะซ่อนอยู่ที่ไหนด้วยแหละครับ คือตอนนี้แต่ละคนกระจายแบบว่าเน้นปั๊มของล้วนๆอ่ะเนี่ยแล้วประเด็นคือโชคไม่ดีตรงที่ว่าสำหรับผมนะมันไม่ได้เคลียร์ฮะคือถ้าได้เคลียร์กับ potion มาเพิ่มนะโอเคเลยพอจะสู้กับ monster กับ คู่ต่อสู้ได้หลากหลายเลยทีเดียว โอ้มีห้องใต้ดินด้วยฮะ อันนี้อะไรวะโอ้ได้บทบางอันนี้ไม่รู้สินะโอเค เฮ้ยพอได้ครับนี่เดี๋ยวซื้อนี่ได้มาแล้วครับ Thunder นี่เป็นคาถาดีอันหนึ่งเลยที่ไว้ใช้ตี monster โอ้นี่ฮะมีฉากท่อระบายน้ำด้วย คือจะบอกคุณผู้ชมว่าผมก็ไม่ได้มาเล่นบ่อยด้วยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าบางสถานที่เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ โอเคเติมก่อนละกันละอันนี้เราเล่นแบบว่า แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนละครับเพราะว่าเรื่องของเรื่องคือผมอยากจะหาไอ้แมงป่องสีแดงให้เจอก่อนนะครับ กติกาง่ายๆก็คือ เราต้องแบบว่าเป็นผู้ชนะ1คนน่ะเหลือ1คนซะหรือแต่เราคนเดียวนี่แหละชนะเลยครับผม เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แมงป่องจะมาเมื่อไหร่มาแล้วครับคู่ต่อสู้ เนี่ยเหมือนเราจะเจอปืนโอ้พอดีด้วยนี่ไง <laughs> ไปติดเหมือนกับไปติดกับสายฟ้าพอดีอ่ะเมื่อกี้นี่ฮะเปิ๊บเปิ๊บเรียบร้อย ขอให้เจอ KO เหอะแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าคาถาเนี่ยเราสามารถแบบเปลี่ยนได้เมื่อกี้ได้บทบังมาแต่ว่าโดยส่วนตัวคืออันนี้แล้วแต่คนเล่นนะโดยส่วนตัวมันรู้สึกไม่มีประโยชน์เท่าไหร่บทบังอ่ะผมจะชอบใช้พวกเน้นคาถาโจมตีกับเติมพลังซะมากกว่าครับผมแล้วก็อีกอันนึงคือมันต้องกะระยะนิดนึงคือ gravity เพราะบางศัตรูถ้าใช้ gravity ปุ๊บนี่โอ้โหเป็น รัศมีโจมตีศัตรูได้หลายตัวคล้ายๆ Thunder ฮะ เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวไปเก็บกระสุนก่อนละ คือตอนนี้ไม่ใช่เลยหรอกครับคุณผู้ชมผมกำลังจะถ่วงเวลาเพื่อให้ แมงป่องสีแดงมาครับนี่ฮะมีเรียกโจโกโบด้วยเหมือนกันใน7รีเมคเลยที่ว่าต้องไปที่ป้ายเนี่ยแล้วก็จะเรียกโจโกโบขี่ไปเรียกโจโกโบไปสถานที่นั้นๆเลยแต่ว่าอันนี้ขี่จริงนะครับผมมีขี่จริงด้วย นี่เรียบร้อยครับ นี่เดี๋ยวเราเรียกโจโกโบมาละนี่โจโกโบที่ผม ที่ยังเลี้ยงอยู่แต่ว่าด้วยความเคารพเนี่ยผมจำโหมดเข้าโจโกโบไม่ค่อยได้แล้วเจอทหารอีกรอบแล้วครับ เดี๋ยวลุยอีกทีละกันเนี่ยเดี๋ยวไปลุยกับ3ทหารเนี่ยฮะแต่คราวนี้เดี๋ยวสบายละ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแพ้ไฟเหมือนใน7รีเมคหรือเปล่านะ เนี่ยไปเรียบร้อยครับ เนี่ยมันได้กระสุน shotgun มาฮะกระสุนลูกซองเดี๋ยวลองดูครับว่า โอ้โดนจริงด้วยฮะกระเด็นเลยอ่ะเปิ๊บเปิ๊บ นี่เรียบร้อยฮะ โอเค ทีนี้ประเด็นคืออย่างที่บอกฮะอ้าวแย่ละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต่อขอไปวงเล็กก่อนละ นี่มาแล้วครับคุณผู้ชมซึ่งมันจะมีคำสั่งรวมมาครับผมโดยคำสั่งรวมเนี้ย มันจะมี monster กับ scorpion หรือว่า scorpion แมงป่องสีแดงมาครับผม นี่ฮะเดี๋ยวผมขี่โจโกโบไปลุยเลยละกันเพราะตอนนี้ไม่ต้องหาคู่ต่อสู้อะไรครับเราไปให้คุณผู้ชมเห็นเลย แต่ขออนุญาตไม่เล่นจนจบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเอาเป็นว่าเคสนี้คือผมเล่นคุณผู้ชมโดยคร่าวๆแล้วกันว่าการเล่นของผมเวลาเจอคู่ต่อสู้ที่เป็น player เนี่ยทำอย่างไรเนาะแต่แล้วทีเนี้ยประเด็นคืออย่างที่บอกครับนี่ collabo กับ Final 7 อยู่ก็เลยว่าเดี๋ยวคราวนี้เราไปหาแมงป่องสีแดงบ้างครับ แล้วก็ลุยด้วยชุด Aerith ด้วยนะคือโชคดีที่แบบว่ากาชาด้วยตัวสีแดงปุ๊บนี่เฮ้ยได้ชุด Aerith มาเลยอ่ะแต่ว่าเอาจริงๆผมไม่ได้ซีเรียสหรอกนะว่าจะเอาชุดใครก็ได้อ่ะแต่ว่าคือเอาจริงๆผมอยากได้หมดแหละแต่เอาเถอะ ดูเหมือนผมจะเจอแล้ว อ๋อยังฮะน่าจะอีกไกลเลยเนี่ยยังอีกไกลเลย อ๋อเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับเจอแล้วอยู่ในรัศมีนั่นเลยใต้ตามแผนที่ขวาบน นั่นคุณผู้ชมเจอแล้วครับ ต้องบอกเลยว่ามันต้องรวมพลังกันสู้อะสู้คนเดียวไม่ได้หรอกครับสู้คนเดียวนี่หูหนักอะสู้ไม่ได้เลย เอาล่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันครับมาเราจะมาลุยแล้วครับผมเดี๋ยวกดผิดขออภัย แล้วก็วิธีการสู้ถ้าคุณผู้ชมเคยเล่น7รีเมคมาก่อนเนี่ยอารมณ์คล้ายกันเลยฮะ มันจะมีให้กด burst ด้วยเนี่ยมันคล้ายๆ7รีเมคเลยอ่ะยิงการโจมตีเหมือน7รีเมคเลยคุณผู้ชมเอาประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม จบครับนี่ ก็ประมาณนี้ละกันครับให้คุณผู้ชมดูว่า ใน collabo ช่วงนี้เราจะเจอ monster อะไรบ้างนอกจาก monster ที่เราเจอปกติ ในช่วงนี้ก็ย้ำอีกทีละกันคือก็จะเจอพวกทหารชินละ3คนแล้วก็ตัวนี้แหละครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับการเล่นสนามรบที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับฉากสนามรบที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผมและก็ผมก็ได้เล่นให้คุณผู้ชมดูไปแล้วว่าการเล่นของผมเป็นอย่างไรโดยคร่าวๆนะครับและนอกจากนี้ ให้คุณผู้ชมเห็นว่าในช่วงนี้ทุกวันที่ผมถ่ายทำคลิปเนี่ยเขา collabo กับ Final Fantasy 7 ต้นฉบับเนี่ย ตัวเป็นๆของ monster ทั้ง4เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับซึ่งที่เราเจอเลยก็คือทหารชินละ3คนแล้วก็ตัวกาสกอร์เปียนหรือว่าตัวแมงป่องสีแดงที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี่แหละครับผมเรียกได้ว่าเจ้า monster 4ตัวนี้หรือศัตรู4ตัวนี้นะครับผม หยิบมาจาก Final 7 ต้นฉบับมาใช้ในเกมนี้เลยครับผม โอเคผมขออนุญาตมารีวิวหลังเล่นกันอีกครั้งนะครับผมหลังจากที่ผมเคย รีวิวครั้งแรกสุดไปแล้วและตอนนั้นตอนรีวิวครั้งแรกสุดอย่างที่ผมบอกไปครับเจอปัญหาเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ก็เลยรีวิวออกมาได้ประมาณนี้แหละครับผมแต่คราวนี้นะครับอันนี้จะเป็นการรีวิวหลังจากที่ผมเล่นไปหลายแมตช์แล้วนะครับเรามาฟังกันครับ ก่อนอื่นผมขอเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำคลิปรีวิวหลังเล่นครั้งแรกสุดไปนะครับ แล้ววันเวลาผ่านไปเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ก็กลับมาใช้งานอีกครั้งผมก็ได้มีโอกาสไปเล่นเกมนี้หลายแมตช์เลยแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเล่นคนเดียวมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งเนี่ยมีวันที่ต้องเลิกเล่นไปเนื่องจากติดธุระหลายอย่างนู่นนั่นนี่เสร็จแล้วทีเนี้ย เมื่อหลายวันก่อนเนี่ยทางเพจเกมนี้ครับผมเขาประกาศจะ collabo กับเกม Final Fantasy 7 ต้นฉบับ ทีเนี้ยเมื่อ 2-3 วันก่อนนี่เองผมก็ได้กลับมาโหลดเกมนี้มาเล่นอีกครั้งครับผม ทีเนี้ยในระหว่าง 2-3 วันก่อนมาถ่ายทำคลิปเนี้ยผมก็ได้เล่นไปหลายแมตช์ละ ทีเนี้ยผมจะมารีวิวหลังเล่น หลายแมตช์อย่างที่ผมได้เกริ่นคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับมันเป็นอย่างนี้ครับ ขอรีวิวแบบนี้ละกันว่า พอมาเล่นเกมเนี้ยเหมือนอารมณ์มาเล่นเกม Free Fire หรือ pubg เลยครับผมซึ่งโดยส่วนตัวนะครับผมไม่เคยเล่นเกม pubg และ Free Fire มาก่อนแต่ว่าผมเคยดูเขาเล่นเสร็จแล้วทีเนี้ย พอมาเล่นจริงอ๋ออารมณ์คนละแบบกับเวลาดูเขาเล่นจริงๆเลยครับผมประมาณนี้ครับและก็สิ่งที่ต่างจาก2เกมนี้จากที่ผมสังเกตมาก็คือเรื่องของการต่อสู้กับ monster แล้วก็การใช้คาถานี่แหละครับผมแต่ว่าข้อเสียในฉากสนามรบเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การต่อสู้กับ monster ครับผมบางทีเนี่ยถ้าเราแบบยังเตรียมอะไรไม่พร้อมแล้วมาเจอกับ monster โหดๆปุ๊บนะครับเรามีสิทธิ์ออกจากสนามเร็วขึ้นเลยครับผมเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยคือคุณผู้ชมต้องเตรียมอะไรให้พร้อมแล้วก็แข็งแกร่งมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนี่ยแล้วก็ไปลุยกับ monster โหดๆได้เลยประมาณนี้ครับผมนี่ก็คือการรีวิวหลังเล่นเกม Final Fantasy 7 First Soldier ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมโดยสังเขปนะครับผมหลังจากที่ผมได้เล่นไปหลายแมตช์แล้วนะครับตรงนี้ก็ขออภัยคุณผู้ชม2เรื่องเลยก็คือในตอนที่ผมถ่ายทำคลิปนั้นครั้งแรกไปนะครับคลิปรีวิวหลังเล่นน่ะ ก็อย่างที่บอกครับ เล่นไปแค่ 2-3 แมตช์แล้วเซิร์ฟเวอร์เดี้ยงทีเนี้ยคลิปมาเผยแพร่ในช่วงที่เซิร์ฟเวอร์เดี้ยงอยู่ด้วยครับผมตรงนี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับขอยืนยันเลยว่าตอนนั้นเนี่ยผมได้เล่นจริงแค่ 2-3 แมตช์จริงๆนะครับผมและก็ขออภัยอีกเรื่องก็คือ ในคลิปนี้ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอจบเพียงเท่านี้กับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันนะครับสวัสดีครับ